สวัสดีครับ ผมนายทิวา สันหมาด รหัสนิสิต หกห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าสาม คณะวิทยาลัยการจัดการเพื่อการพัฒนา สาขาบริหารการงานตำรวจและกระบวนการยุติธรรม วันนี้ผมจะมาพูดถึงแนวปฏิบัติสื่อสารในยุคดิจิทัลสำหรับผู้นำ แบ่งออกเป็น แปด ข้อครับ หนึ่ง ผู้นำควรอัปเดตเทคโนโลยีอย่างสม่ำเสมอ ในยุคนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง ตั้งแต่ชีวิตส่วนตัวไปจนถึงชีวิตการทำงานเลยทีเดียว หลายเทคโนโลยี เป็นประโยชน์ต่อการทำงานเป็นอย่างมาก ผู้นำจึงควรที่จะอัปเดตความรู้ในเรื่องนี้ตลอด จนพัฒนาการใช้งานตลอดเวลา โดยเฉพาะเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับการงานของเราโดยตรง ในขณะเดียวกันก็สามารถนำความรู้ใหม่ๆ เข้ามาประยุกต์ใช้ในการทำงาน ข้อที่สอง ผู้นำจะต้องมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ที่ดี โลกทุกวันนี้เป็นโลกแห่งข้อมูล โดยเฉพาะข้อมูลระบบ Big Data ที่มีประโยชน์มหาศาล รวมถึงการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างกันขององค์กร รวมถึงรวมถึงนำข้อมูลมาวิเคราะห์ให้เกิดประสิทธิภาพ และมีประโยชน์ต่อการทำงานและธุรกิจให้มากที่สุด หากนำไปใช้ประโยชน์ไม่เป็นก็จะสูญเปล่าเช่นกัน ข้อที่สาม รับฟังความคิดเห็นผู้อื่นอย่างเปิดใจ ในด้านของการทำงานนั้นความคิดเห็นถือเป็นข้อมูลหนึ่งที่สำคัญ ผู้นำควรรับฟังความคิดเห็นทุกอย่างทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน และเปิดใจกับทุกความคิดเห็น การตั้งใจฟังความคิดเห็นเป็นการให้เกียรติผู้ฟัง ซึ่งยังทำให้ลูกน้องกล้าที่จะแชร์ข้อมูลได้อย่างเต็มที่ และส่งเสริมให้องค์กรทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ข้อที่สี่ เป็นที่ปรึกษาที่ดี การเป็นที่ปรึกษาที่ดีจะทำให้ช่วยเพิ่มศักยภาพในการเป็นผู้นำที่ดีขึ้น ที่ปรึกษาที่ดีในที่นี้รวมทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว บางครั้ง การเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับลูกน้องนั้นจะช่วยลดความเครียด ตลอดจนช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกน้อง ได้ซึ่งบางครั้งลูกน้องอาจไม่รู้ตัว หรือไม่กล้าที่จะมาปรึกษา ผู้นำที่เห็นตรงจุดนี้ได้ไวก็อาจช่วยแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีเช่นกัน ข้อที่ห้า เปิดโอกาสให้ลูกน้องแสดงศักยภาพและส่งเสริมให้เกิดความก้าวหน้า สำหรับผู้นำยุคดิจิทัลใหม่ควรส่งเสริมให้ลูกน้องได้มีโอกาสแสดงศักยภาพของตน เพียงแต่หากมีการหยิบยื่นโอกาสให้ เขาก็พร้อมจะใช้โอกาสในการแสดงศักยภาพศักยภาพที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรได้ โดยเฉพาะก้าวการก้าวหน้าในอาชีพการทำงาน ซึ่งจะช่วยทำให้ลูกน้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน ใช้ศักยภาพให้เกิดประสิทธิภาพได้สูงสุด ข้อที่ หก หาความรู้มาอัปเดต แชร์คอร์สที่ช่วยกันพัฒนาศักยภาพ หนึ่งในเทคนิค พัฒนาศักยภาพการทำงานให้กับลูกน้อง คือการรู้จักอัปเดตความรู้ที่เหมาะสมให้กับลูกน้องอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาศักยภาพซึ่งกันและกันด้วย บางองค์กรอาจให้หัวหน้ามีสิทธิ์ในการหาคอร์สต่างๆ มาให้ลูกน้องได้พัฒนา ซึ่งได้ทั้งประโยชน์ต่อการทำงานโดยตรง ข้อที่ เจ็ด พัฒนาการทำงานระบบทีมให้มีประสิทธิภาพ การทำงานระบบทีมในยุคดิจิทัลอาจไม่ใช่แค่การสร้างสัมพันธ์ร่วมกัน การเชื่อมสัมพันธ์ยุคดิจิทัลนี้เราอาจนำเทคโนโลยีมาเข้ามาช่วยในการสร้างความสัมพันธ์ตลอดเสริมสร้างประสิทธิภาพในการทำงานระบบทีมให้ดียิ่งขึ้น ทำให้ทุกคนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทำงานระบบทีมได้อย่างคล่องตัวยิ่งขึ้นด้วย และสร้างผลงานให้ทีมได้อย่างประสบความสำเร็จ ข้อที่ แปด สื่อสารได้หลากหลายภาษา เมื่อโลกไร้พรมแดนมากขึ้นเท่าไหร่ เรายิ่งติดต่อกันข้ามเชื้อชาติ ข้ามภาษา ข้ามวัฒนธรรมมากขึ้น การพัฒนาศักยภาพ ในยุคปัจจุบันจึงมีความจำเป็นสำหรับผู้นำในการติดต่อสื่อสารการทำงาน ตลอดจนหาแหล่งความรู้ต่างๆ ทำให้การทำงานเป็นระดับสากลขึ้นได้ และสร้างศักยภาพให้กับองค์กรในที่สุด ข้อที่ เก้า มีทักษะในการแก้ปัญหา การมีทักษะแก้ปัญหาที่ดีจะทำให้องค์กรสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาไปได้ไว ผู้นำในยุคดิจิทัลควรมีทักษะในการแก้ปัญหา ต้องเข้าใจเทคโนโลยีเรียนรู้ในการแก้ไขปัญหาให้เป็น และต้องรู้จักมีไหวพริบในการหาวิธีอย่างอื่นในการแก้ปัญหาแทน สำหรับวันนี้ผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับผมครับ